สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info ช่องที่รวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถเปิดตัวล่าสุดทั้งในไทยและต่างประเทศสำหรับใครที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ รถรุ่นใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆ และอยากรู้ก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอย กับ Toyota Vios รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ โดยเฉพาะในกลุ่มรถยนต์ขนาดเล็กที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง และมีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย Toyota Vios ถือเป็นหนึ่งในรถยอดนิยมที่อยู่คู่กับตลาดไทยมานานหลายปี และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โตโยต้าเตรียมยกระดับ Vios ให้ดูหรูขึ้นสปอร์ตขึ้นและทันสมัยมากขึ้นในทุกมิติ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก มีการปรับดีไซน์ภายนอกครั้งใหญ่ เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม กระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่พร้อมลวดลายที่ดูทันสมัยคล้ายกับโคโรล่าและแคมรี่รุ่นใหม่ล่าสุดให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นไฟหน้าเลดทรงเรียวแบบใหม่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้เป็นเส้นต่อเนื่อง เพิ่มความรู้สึกทันสมัยและดูหรูหราในทุกมุมมอง ฝากระโปรงหน้ามีการเพิ่มมิติด้วยเส้นนูนที่ช่วยให้ดูสปอร์ตและมีพลังมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่เป็นแนวยาวที่เชื่อมถึงกันทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกคล้ายกับรถหรูระดับสูง แม้จะเป็นรถในกลุ่ม B segment ก็ตาม ในส่วนของมิติตัวถังโตโยต้าได้ปรับให้ Vios ใหม่มีความยาวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะผู้โดยสารตอนหลังที่จะรู้สึกว่ามีพื้นที่วางขามากขึ้น นอกจากนี้ยังได้ปรับระยะฐานล้อให้ยาวขึ้น ส่งผลให้การทรงตัวและความนุ่มนวลในการขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิม และท้ายรถยังออกแบบให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร จะพบกับการออกแบบใหม่ทั้งหมดที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและเรียบหรูมากขึ้น คอนโซลกลางถูกออกแบบให้มีความสมดุล และใช้งานง่ายตกแต่งด้วยวัสดุที่ให้ผิวสัมผัสที่ดี ไม่ว่าจะเป็นหนังเทียมหรือพลาสติกแบบ soft touch หน้าจอ Infotainment ขนาดประมาณ เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงที่พัฒนาให้ดีขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่และหน้าปัดดิจิทัลแบบเต็มระบบช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถรับข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจน เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้ความสบายในการนั่งมากขึ้น โดยเฉพาะผู้โดยสารตอนหลังที่มีพื้นที่วางขามากขึ้น และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการขนของได้อีกด้วย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังในรุ่นบนๆ และยังมีระบบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี-C ที่รองรับการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในยุคปัจจุบัน สำหรับขุมพลังของ Toyota Vios สองพันยี่สิบหก นั้นคาดว่าจะยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ Dual วี วี ที ไอ ที่ให้สมรรถนะเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันเป็นจุดขายหลัก นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าในบางตลาดอาจมีเวอร์ชันเครื่องยนต์ไฮบริดให้เลือกด้วย ซึ่งถ้าเป็นจริงก็ถือเป็นการก้าวสำคัญของ Vios ที่จะเข้าสู่ยุคขององค์การขับขี่พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และการประหยัดพลังงาน ระบบช่วงล่างมีการปรับจูนใหม่โดยด้านหน้าใช้แบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็น torsion beam ซึ่งเป็นรูปแบบที่พบในรถกลุ่มนี้ โดยวิศวกรของโตโยต้าได้ปรับเซตใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มขึ้น ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น และลดเสียงรบกวนจากพื้นถนนมากกว่าเดิม เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองที่มีถนนขรุขระและการเดินทางไกลบนทางหลวง ความปลอดภัยถือเป็นจุดแข็งของโตโยต้าเสมาอามาโดยในรุ่น Vios สองพันยี่สิบหก นี้ก็ไม่พลาดที่จะใส่ระบบ Toyota Safety Sense มาให้ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยปรับทิศทางระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า และระบบไฟสูงอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบควบคุมเสถียรภาพ และกล้องมองภาพรอบคัน ในด้านราคาจำหน่ายแม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากโตโยต้าประเทศไทย แต่คาดว่าราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนสองหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดที่อาจทะลุ แปดแสนสองหมื่น บาทขึ้นอยู่กับออปชันและระบบขับเคลื่อนที่ลูกค้าเลือก ความคุ้มค่าในแง่ของฟีเจอร์และความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาถือว่าน่าประทับใจเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Honda City Nissan Almera และ Mazda สอง Toyota Vios สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัด ความสะดวกสบายและความปลอดภัยที่สำคัญคือยังคงรักษาความน่าเชื่อถือของแบรนด์โตโยต้าไว้ได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง New Car Info ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ